เชียงรายผ้างามเชียงรายผ้างาม ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายจากท่าน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะครับให้มาแถลงข่าวนะครับนำเสนอข่าวให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานของ ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีภาค 5 นะครับและกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 นะครับ คดีที่เรามีการจับกุมนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับเป็นการจับกุมนะครับตามคำสั่งของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจเอกกิตรักษ์พันเพชรนะครับท่านรองผบ.ตร.นะครับซึ่งควบคุมศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเนื่องจากว่าได้รับแจ้งว่ามันมี ผู้ที่นะครับใช้ เพจนะครับใน Facebook เนี่ยนะครับในการหลอกลวงขายสินค้าให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยทั่วไปนะครับหลอกขาย เป็นผ้าพื้นเมืองผ้าฝ้ายนะครับหรือกระเป๋า ผ้าฝ้ายนะครับซึ่งเป็นสินค้าหัตถกรรมทางภาคเหนือเรานะครับโดยแอบอ้างว่าเป็นSME นะครับหรือเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนขนาด ย่อมนะครับ ทำให้ประชาชนหลงเชื่อนะครับแล้วก็ติดต่อซื้อนะครับ ผ้าฝ้ายนะครับรวมถึงกระเป๋าต่างๆเนี่ยนะครับจำนวนหลายร้อยรายนะทั่วประเทศซึ่งผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะครับได้ใช้ชื่อเพจนะครับเปลี่ยนสลับไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ชื่อ เชียงรายผ้างามนะครับเชียงรายดาวเรือง นะครับล้านนาเชียงรายนะครับดาวเรืองผ้างามอะไรเงี้ยนะครับรายละเอียดก็ปรากฏตามใบแถลงข่าวนะครับ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็หลงเชื่อนะครับนะคิดว่าเพจนี้เป็นเพจซึ่งมีการขาย ผ้าฝ้ายนะหัตถกรรมพื้นเมืองของจังหวัดเชียงรายจริงนะครับมีการติดต่อ การโอนเงินนะครับให้กับผู้ต้องหานะครับ หลายรายด้วยกันนะครับทั่วประเทศนะครับ มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วเนี่ยหลายสิบรายนะครับแต่บางส่วนเนี่ยนะที่ถูกหลอกนะครับแต่ก็เห็นว่าเงินยอดเงินมันจำนวนไม่มากอาจจะพันกว่า 2,000 ถึง 5,000 นะครับบางรายก็500นะครับผู้เสียหายก็เลยไม่อยากเอาเรื่องอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะครับ กระทำความผิดอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับหลายปีนะครับ ที่สอบถามเนี่ยเราดูจากข้อมูลการใช้โทรศัพท์นะครับเราทราบว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็น บัญชีม้านะครับเคย เปิดรับจ้างเปิดบัญชีม้าตอนหลังเนี่ยนะเมื่อเห็นว่า ช่องทางที่จะนะครับมีรายได้จากการหลอกลวงนะครับผู้เสียหายเนี่ยหรือเหยื่อเนี่ยนะโดยการใช้ เพจสื่อสารออนไลน์เนี่ยนะครับในการที่โฆษณาขายสินค้าและไม่ส่งสินค้าเนี่ยนะครับก็กระทำความผิดนะครับเริ่มตั้งแต่ นะครับ63 64เนี่ย64เนี่ยกระทำความผิดนะในพื้นที่ของสภ.เมืองอุทัยธานีนะครับตอนนั้น หลอกขายรถ จักรยานไฟฟ้านะครับผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความนะครับแล้วก็มีการออกหมายจับนะครับ จนกระทั่งเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยเมื่อ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เปลี่ยนแนววิธีการขายสินค้าจากจักรยานไฟฟ้าก็มาขาย ผ้าฝ้ายพื้นเมืองนะครับซึ่งก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เขา ชอบนะครับเรื่องของหัตถกรรมพื้นเมืองเนี่ยนะครับติดต่อเข้าไปซื้อนะครับก็ปรากฏว่าไม่ได้รับสินค้านะครับมีการโอนเงินผู้ต้องหาก็ นำเงินที่ได้เนี่ยไปใช้เที่ยวเตร่นะครับเมื่อเงินหมดก็นะใครโพสต์เข้ามานะเหยื่อคนไหนหลงเชื่อมาก็จะเข้าไปทัก ประกอบกับผู้ต้องหารายนี้เนี่ย นะครับเคยนะครับมีความรู้เรื่องของผ้าฝ้ายนะครับเนื่องจากว่ามีพี่ชายเนี่ยเคยอยู่ในวงการซื้อขายผ้าฝ้ายมาก่อนก็จะตอบคำถามให้กับผู้ที่เข้ามาติดต่อซื้อเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างดีละเอียดนะครับทำให้ผู้ซื้อบางคนเขาก็เช็คนะเขาดูเพจนะเพจของ ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยมีผู้ติดตามยอดหลายร้อยคนนะฮะเป็นพันหลักพันซึ่งเพจเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยการที่จะไปดูว่าเพจนี้เป็นเพจที่ ของมิจฉาชีพหรือเปล่าดูจากยอดคนติดตามก็อาจจะใช้ไม่ได้ละเนื่องจากว่ามีการซื้อขายนะครับยอดไลค์ยอดติดตามเนี่ยสามารถที่จะซื้อนะครับหัวเพจแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อได้นะครับดังนั้นเนี่ย ผู้เสียหายก็เลยหลงเชื่อนะครับมีการโอนเงินไปนะผู้ต้องหาได้รับเงินมาก็ไม่ส่งสินค้านะครับเป็นอย่างนี้ตลอดมานะครับ ก็ทำให้ ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะผู้บริโภคเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเงินหลักพันหลักร้อยเขาเนี่ยก็มีความหมายนะครับประชาชนที่หากินโดยสุจริตทั่วไปก็จะถูกนะมิจฉาชีพคนนี้คือนายยุทธการนะครับ นะหลอกลวงนะครับก็ไปร้องทุกข์บางส่วนก็มีการร้องทุกข์แล้วก็เราก็ทำการสืบสวนนะครับ นายยุทธการเนี่ยนะครับเป็นคนอำเภอพญาเม็งรายแต่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่บ้านนะครับก็เปลี่ยนที่อยู่เรื่อยไปนะครับนะบางครั้งก็ไปจังหวัดอื่นนะครับบางครั้งก็กลับเข้าไปอยู่ในเมืองนะครับไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งนะครับอายุแค่21นะครับแต่ว่า นะครับ กระทำความผิดมาแล้วอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นภัยสังคมนะครับซึ่งนะครับกระทบต่อ พี่น้องประชาชนนะครับรากหญ้านะครับแล้วก็ประชาชนที่หากินสุจริตทั่วไปนะครับถ้าหากตำรวจเราไม่ดำเนินการนะครับสืบสวนจับกุมก็จะไปหลอกลวงเขา ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามจะนะครับรวบรวมนะครับผู้เสียหายที่มีการแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยทั่วประเทศนะครับ อาจจะมีหลายร้อยคนนะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องประชา
มันก็ต้องมีพวกกัน ฟังให้นะ นะ แจกคนว่า ให้สืบสวนไอ้นั่นรอเชียงดาวรอ นะเราขึ้นบ้านเราดู หาสายก็ได้ให้ระวังสาย เป็นอุทาหรณ์ในเวลาจับคนดีๆเลย จะทำ100 คนเป็น80-90 คน ไม่ปล่อยไม่ของเงินอยู่แล้ว กลับไปเถอะ
เชียงรายผ้างามเชียงรายครับ ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายจากท่าน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5นะครับให้มาแถลงข่าวนะครับนำเสนอข่าวให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีภาค 5 นะครับและกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 5 นะครับ คดีที่เรามีการจับกุมนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับเป็นการจับกุมนะครับตามคำสั่งของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรนะครับท่านรองผบ.ตร.นะครับซึ่งควบคุมศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเนื่องจากว่าได้รับแจ้งว่ามันมี ผู้ที่นะครับใช้ เพจนะครับใน Facebook เนี่ยนะครับในการหลอกลวงขายสินค้าให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยทั่วไปนะครับหลอกขาย เป็นผ้าพื้นเมืองผ้าฝ้ายนะครับหรือกระเป๋า ผ้าฝ้ายนะครับซึ่งเป็นสินค้าหัตถกรรมทางภาคเหนือเรานะครับโดยแอบอ้างว่าเป็นSME นะครับหรือเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนขนาด ย่อมนะครับ ทำให้ประชาชนหลงเชื่อนะครับแล้วก็ติดต่อซื้อนะครับ ผ้าฝ้ายนะครับรวมถึงกระเป๋าต่างๆเนี่ยนะครับจำนวนหลายร้อยรายนะทั่วประเทศซึ่งผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะครับได้ใช้ชื่อเพจนะครับเปลี่ยนสลับไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ชื่อ เชียงรายผ้างามนะครับเชียงรายดาวเรือง นะครับล้านนาเชียงรายนะครับดาวเรืองผ้างามอะไรเงี้ยนะครับรายละเอียดก็ปรากฏตามใบแถลงข่าวนะครับ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็หลงเชื่อนะครับนะคิดว่าเพจนี้เป็นเพจซึ่งมีการขาย ผ้าฝ้ายนะหัตถกรรมพื้นเมืองของจังหวัดเชียงรายจริงนะครับมีการติดต่อ การโอนเงินนะครับให้กับผู้ต้องหานะครับ หลายรายด้วยกันนะครับทั่วประเทศนะครับ มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วเนี่ยหลายสิบรายนะครับแต่บางส่วนเนี่ยนะที่ถูกหลอกนะครับแต่ก็เห็นว่าเงินยอดเงินมันจำนวนไม่มากอาจจะพันกว่า 2,000 ถึง 5,000 นะครับบางรายก็500นะครับผู้เสียหายก็เลยไม่อยากเอาเรื่องอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะครับ กระทำความผิดอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับหลายปีนะครับ ที่สอบถามเนี่ยเราดูจากข้อมูลการใช้โทรศัพท์นะครับเราทราบว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็น บัญชีม้านะครับเคย เปิดรับจ้างเปิดบัญชี